ใจของคนเรา ถ้า แช่อิ่มอยู่ในบุญ อยู่กับ กับบุญจิตอยู่กับกิจวัตรที่เราทำทุกวัน ความหยุดนิ่งความผ่องใส ของใจ ก็จะเป็นที่มาของโภคทรัพย์สมบัติ เราปรารถนาอะไรก็จะสำเร็จโภคทรัพย์สมบัตินี่มาง่าย ขอให้ใจเราเป็นบุญ ขอให้ใจเรา ใสสะอาดบริสุทธิ์ เดี๋ยวก็มาเอง สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลแปลว่าความสะอาด ความบริสุทธิ์ความผ่องใส ใจเราสะอาด กายวาจาใจสะอาดเนี่ย เป็นที่รวม ของโภคทรัพย์สมบัติ เป็นที่รวมของ ของบุญบารมี บุญบารมีก็เกิดได้ง่าย เราจะสั่งสมบุญ เพื่อให้ไปถึงที่สุดแห่งธรรม หรือสั่งสมบุญ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากหมู่คณะจากหลวงพ่อ ก็จะสำเร็จได้ง่าย เพราะว่า ภารกิจแต่ละอย่าง ที่ทำต้อง ต้องสู้กันด้วยบุญ ถ้าไปสู้กันด้วยอย่างอื่นนะก็ เราก็มีสิทธิ์แพ้ แพ้ตั้งแต่เริ่มต้นนะ แต่ถ้าเราเอาบุญเป็นที่ตั้งนะ ชนะตั้งแต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ออกรบ ชนะตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นนะ คือพอเราเริ่มต้นลงมือเนี่ย เราก็ชนะแล้ว ขอให้ใจเราเป็นบุญ เนี่ยก็มี มี มีเหตุ มีหรือว่ามีข้อสังเกตนะ ถ้า เราทั้งหลาย เมื่อเจอเหตุการณ์ จะทุกข์ยากสาหัสขนาดไหนก็ตาม เรานึกแต่ว่าโอ้เป็นบุญ ที่เรายังเสียหายไม่มาก เสียหายนิดหน่อย ถึงเสียหายมาก แต่ว่าเราก็ ไม่เป็นไร เรา สั่งสม วัตถุสิ่งของใหม่ก็ได้ ก็คิดซะอย่างนี้ แต่ถ้าไปคิดเศร้าโศกเสียใจ ไม่ปล่อยวาง ใจไม่ปล่อยวาง อันนั้นก็ของ ของเราตัวเรา อันนี้ก็เป็นของที่เราใช้ทุกวัน คือใจมันมีความผูก ผูกพัน ยึด ยึดมั่น ผูกพันยึดมั่นก็ไม่ได้ไปไหน วัตถุสิ่งของของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเราเนี่ยก็ ใจมันก็จะผูกอยู่อย่างนั้นนะ เราต้องฝึกปล่อยวาง นะพอฝึกปล่อยวางถึงจะรับเอาบุญกุศลบุญบารมีได้เต็มที่เต็มเปี่ยม